สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาไปดูรถแทรกเตอร์ที่เป็นขวัญใจเกษตรกรไทยมายาวนาน และกลับมาในเวอร์ชันใหม่ที่อัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีกับ Siam Kubota L สามหกศูนย์แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยมานาน รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ยังคงความแข็งแกร่งแบบฉบับของคูโบต้าเอาไว้ครบถ้วนทั้งโครงสร้างเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนแต่มีการปรับปรุงหอลายจุดที่ช่วยให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือความคุ้มค่าที่มากกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน L สามหกศูนย์แปด ยังคงมาในสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้าแต่โฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ดูทันสมัยขึ้นฝากระโปรงหน้าออกแบบใหม่ให้เปิดง่ายขึ้น มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ช่วยให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ไฟหน้าถูกเปลี่ยนเป็นแบบเลดให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของรถแทรกเตอร์รุ่นนี้ กับเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบขนาด สามสิบหก แรงม้าระบบฉีดน้ำมันแบบ Direct Injection ให้พลังแรงเต็มที่ขณะเดียวกันก็ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงเครื่องยนต์เงียบลงและแรงสั่นสะเทือนลดลง ทำให้ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยล้า ระบบส่งกำลังของ L สามหกศูนย์แปด ใช้เกียร์ธรรมดาแบบ synchro shuttle ที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานในพื้นที่แคบ ช่วยให้ผู้ขับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้รวดเร็วโดยไม่ต้องหยุดรถ ทำให้งานในนาแคบหรืองานขนส่งทำได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น พวงมาลัย Power Hydraulic ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในพื้นที่ขรุขระหรือมีน้ำหนักต่อพ่วงสูง ไม่ต้องออกแรงมากเหมือนรุ่นก่อน เบาะนั่งปรับใหม่นั่งสบายขึ้นรองรับสรีระของผู้ใช้งานได้หลากหลาย พร้อมโช้คกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงกระแทกขณะขับขี่ L สามหกศูนย์แปด ยังมาพร้อมเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำให้สามารถลุยได้ทุกสภาพดิน ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินทราย หรือพื้นที่ลาดชันเกษตรกรที่ทำงานในพื้นที่ที่มีความท้าทายจะรู้สึกได้ถึงความมั่นใจในการขับเคลื่อนแบบไม่มีสะดุด ความสามารถในการยกของของไฮดรอลิกก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน แรงยกที่จุดแขนยกสูงขึ้นถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงขนาดใหญ่ได้สบาย ไม่ว่าจะเป็นผานไถผานพรวนโรตารี่ หรือรถเทรลเลอร์ขนผลผลิตเหมาะกับการทำงานหลากหลายรูปแบบในภาคเกษตรกรรม หน้าจอแสดงผลแบบใหม่เป็นจอเลดขนาดกระทัดรัดอ่านง่าย บอกข้อมูลครบถ้วนทั้งระดับน้ำมันเชื้อเพลิงความเร็ว รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิเครื่องและสัญญาณเตือนต่างๆทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะเครื่องได้ทันทีขณะทำงาน เรื่องความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนาเช่นกัน L สามหกศูนย์แปด รุ่นใหม่มีระบบตัดเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อพบความร้อนสูงหรือแรงดันน้ำมันต่ำ พร้อมระบบเบรกคู่ที่ตอบสนองได้รวดเร็วแม่นยำ ทำให้มั่นใจในการทำงานทุกสถานการณ์ หากพูดถึงการดูแลรักษา Kubota L สามหกศูนย์แปด ยังได้เปรียบในเรื่องขององค์การเข้าถึงอะไหล่และศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถเข้ารับบริการได้ง่าย มีทีมช่างที่ผ่านการอบรมมาตรฐาน และอะไหล่แท้ที่สั่งซื้อได้รวดเร็ว อีกจุดเด่นของ L สามหกศูนย์แปด คือความคุ้มค่าในระยะยาวทั้งในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน การบำรุงรักษาง่ายและอายุการใช้งานที่ยาวนานพร้อมรองรับงานหนักต่อเนื่องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสึกหรอเร็ว ด้านราคาแม้จะยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ถึง หกแสน บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เลือกเสริม ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับประสิทธิภาพและคุณภาพระดับนี้อย่างมาก โดยรวมแล้ว Siam Kubota L สามหกศูนย์แปด ปี สองพันยี่สิบหก คือรถแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์เกษตรกรไทยในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานความแข็งแกร่งความประหยัดหรือความสะดวกสบายเหมาะกับทั้งเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มองหาเทคโนโลยี และเกษตรกรรุ่นเก่าที่ต้องการความทนทาน ถ้าคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์คู่ใจไว้ลุยงานหนัก L สามหกศูนย์แปด รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถเกษตรใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายสวัสดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาไปดูรถแทรกเตอร์ที่เป็นขวัญใจเกษตรกรไทยมายาวนาน และกลับมาในเวอร์ชันใหม่ที่อัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีกับ Siam Kubota L สามหกศูนย์แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยมานาน รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ยังคงความแข็งแกร่งแบบฉบับของคูโบต้าเอาไว้ครบถ้วนทั้งโครงสร้างเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนแต่มีการปรับปรุงหอไลจุดที่ช่วยให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น